ทำไมหนูมีครึ่งตัว
ก็เออมันเป็นอย่างเงี้ยพี่มันเป็นใน วี อาร์ มันก็มีครึ่งตัว มาเอ้ยเลือกเลือกสีพี่จะอยู่สีอะไรพี่พี่อยู่สีแดง
เอา เราเรากดเล่นไงอ่ะมันเข้ามาเนี่ยรออยู่
ไอสัตว์ครับ
อูกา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 กากากา จับปับปับ
นี่ พี่พี่เป็นลิงสีแดงนะพี่
กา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  อูกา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 หรือเป็นลิงสีดำดำน้ำตาล
มันจะมีมันจะมีลิงตัวหนึ่งอ่ะเป็นลิงที่คอยไล่ล่าคนอื่นเว้ยเป็นลิงลาวาเว้ย
อูกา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 
คือมึงอ่ะต้องปากลัวเว้ยอย่าให้เชี่ยนั้นมาจิ้มโดนตัวมึงเว้ย
อ๋อ เพื่อหนี
เออเพื่อนหนีเว้ยคือแล้วคือถ้าคนอื่นโดนจิ้มคนอื่นโดน
อ๋ออุ้ยน่าเล่น เอ้าหนูเป็นลิงลาวา
คนอื่นโดนจิ้มก็จะติดเชื้อไปเรื่อย
อ่ะแล้วเล่นไงหนูเป็นลาวาเนี่ย
ๆถ้ามึงเป็นลาวาคือมึงวิ่งไล่แปะคนอื่นนั่นแหละ
แล้วแล้วเข้าไปยังไง
คือมันจะมีลิงลาวาไล่แปะคนอื่นเว้ยที่พี่เคยเห็นใน วี อาร์ นะ ไอ้เฮียนี่ก็น่าจะสร้างเราเลียนแบบจาก วี อาร์
อ
ก็คือืทุกคนต้องเอาชีวิตรอดแต่ใครโดนแปะก็คือติดเชื้อลาวาไป
ม
ไอ้เหี้ยก็สวัสดีทุกคนด้วยนะกูสวัสดีคนดูยังเนี่ย
อ๋อแล้วก็ต้องไปแปะอีก เออเออเออลืมสวัสดีไปเอ้ยสวัสดีครับ
เออสวัสดีคนดูทุกคนด้วยอยู่ผมอาราโซ
ท่านผู้ชมที่ชอบ ARTLOTSO
แล้วก็อยู่ไอ้เจ้าพีนะตอนนี้ก็อยู่ใน map แล้วพี่
เออก็คนเดิมนะ
map อะไรก็ไม่รู้ที่รู้กูรู้ว่ามีลิงลาวา
เออ มันชื่อว่า Gorilla Tag Professional อ่านยังไง
เออ
ไอ้ขอแปะหน่อยเนี่ยนะขอแปะหน่อยอยู่ไหนกันนะ
เออนะพี่มันขึ้นมึงเป็นลาวานะมึงเป็นลิงลาวา
เหรอ ก็เออไงแล้วไหนอะเล่นยังไงอะ
รอกันเนี่ยเนี่ยเนี่ยจะว้าปะเนี่ยพี่
ยังไม่ว้าไปเลยอะ เฮ้ยเอ้าจบแล้วเอ้าว้าไปเหี้ยอะไรเลย
อ๋อ อ๋อเมื่อกี้มึงไม่ได้ว้าไปเมื่อกี้มึงบั๊ก
เลือกสีไงอะ
รอแป๊บ
ว้าย
โอ้ยลิงลาวาพี่ลิงลาวาพี่หนีหนี
อุ้ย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 
แบบนี้มันปีนไงวะ
บินได้ด้วยกระโดดคลิกว่ะ เฮ้ยลาวาละบอล
มันแปะคนอื่นไปแล้วพี่
โอ้ย
เหลือเพื่อนรอชีวิตอยู่สามคน
เออ เออ มาแล้วยอดนักปลากูอ่ะ เฮ้ยไปไหนมาบ้านะเออ
เฮ้ย
อย่า
เฮ้ย
อย่าบ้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 า
เฮ้ยเฮ้
คิดว่าปลากลัวเก่งกว่าหนูกันหรือว่าเออ
ย
อุ้ย คิดว่าปลากลัวเก่งกว่าหนูเหรอ
เฮ้ย
แปะไม่ได้ว่า
เฮ้ยอยู่ดีๆเฮ้ยพี่มันวิ่งได้ไงโอ
เออ้
ไอ้มันวิ่งยังไงอะพี่วิ่งไม่เป็นอะ
คิดว่า เอ้าก็วิ่งอยู่แล้ว
เฮ้ยเหลืออยู่ตัวไงเหลืออยู่ตัวอ่ะ
เออปลากลัวเก่งเหรอ จะสู้เทพเจ้าปลากลัวผู้นี้ได้งั้นเลย
อ้าวตกไอ้เหี้ยเสร็จ
ปลากลัวเก่งอย่างกูอ่ะตาย
เอ้ยเรียบร้อยโดนกูแปะไปดิ
easy ว่ะ เป็นไงบ้างดูปลากลัว
สู้ เฮ้ยลิงลาวา
แล้วไหนบอสอ่ะไอ้นี่ไง
กูดีนะพี่
เนี่ยบอสสีเนี่ย เฮ้ย
พี่คนโดนแปะไปแล้ว
บอสบอสข้างในนี่ไง
ทางตันไว้เหี้ยอย่าตันนะ
เฮ้ย
แม่งทางตันดูพาเข้ามาเหี้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ย ใคร
พาเข้ามาเหี้ยอะไรพี่
เฮ้ย
ไอพี่มันมาแล้ว พี่เข้า
แม่แม่แม่จ๋าแม่จ๋า
พาเข้ามาเหี้ยเลยเฮ้ยมันฝึกปลากลัวฉันดีนะเว้ยพี่
เฮ้ยดูด้วยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พวกเราอะนักบากัวโนหนึ่งในประเทศไทย
ไอ้เหี้ยไม่ถึงกับโนหนึ่งไอ้สัตว์ไม่เคยมีจัดแข่งกันหน่อยเหี้ยไม่มีจัดแข่งถามว่ากูไปไหมกูก็ไปนะเว้ยเหี้ยมันจะมีจัดแข่งว่า
เอ้ย เออ
Roblox parkour e-sport ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบอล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 
บอสอะไรพี่มึงโดนนะ
ไม่ใช่ลาวาไงตัวเมื่อกี้
มึงอยู่ไหนเนี่ย
ข้างๆบอสอะ
ไหนวะไอ้สัตว์ข้างล่างกูไม่มีใครเอามึงเปลี่ยนไปดำสีดำๆเลยนะ ไอ้เหี้ย
เออ
กูก็นึกว่ามึงตัวสีเดิม
เดี๋ยวเปลี่ยนสีดีกว่า
สีเหลืองอะไร
ธรรมชาติแบบนี้ไม่มีใครมองเห็นหรอก
เฮ้ย ไอพีสีเขียว
<laughs> เฮ้ย
เออว่ะ
แม่งเอ้ยสีเหลืองเป็นไม่ได้อะ
เออว่ะไอพีมันสีฟ้าไอต่อมันสีเหลืองพีมันสีเขียว
โอ้หนูอยากเป็นสีเหลืองอะ
เฮ้ยลิงลาวาลิงลาวามานี่ดีมานี่ดีเออจับไม่ทันเลยหมดเลย
เฮ้ยเป็นได้ไหมวะ เฮ้ยทำไมด่านเดิมอีกแล้ว เฮ้ยพี่พี่แต้มพี่พี่พี่เป็นลาวา
พี่พี่เป็นลาวา
ไหนว่าจะได้รู้กันเลยว่าใครมาปากูว่าเก่งกว่ากันนะ
อ่ะกูไปไหนไอ้เวนเนี่ย วิ่
เฮ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไอ้สีฟ้าคุงมึงโดนกูแน่ เหลืออยู่สามสวาย
ลิงตัวนี้เป็นเจ้าวานอน
เจ้าวานอนเฮ้ยพี่เอาไอ้แดงแจ๋ก่อนไอ้แดงแจ๋ไอ้จ๋อแดงแจ๋
เฮ้ย เฮ้ยแดง ขึ้นมาหาแม่งอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เฮียติดโอ้ยตรงนี้บั๊กติดอีก
ในขณะนั้นเองพีวานอน
อะไรอะไรมึงจะออกที่กูกระโดดเหรอ จะหลอกให้กูกระโดดเหรอ
วานอนผู้นี้ก็ที่หนึ่งแล้ว
อืมกูแปะเอ้าทำไมแปะไม่ติดอ่ะ
You can see me You can see me You can see me you can see me โอ้โหเอ้ยตามกูไม่ทันหรอก
อืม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 
เพราะกูนะคือความเร็ว
อืม อืมอืม
เอ้ย you can
เฮ้ยเฮ้ย
you can see me
เอ้ยเอ้ยโดนแปะไปดิไอพี่หรือสองคน พี่เจอ
เอ้ย you can you can see me you can see me you can see me
พี่เจอ ไอพี่ โอ้ยเหี้ย
ว่าคนหนีเลย You can see me you can see me
โอเค บอสวิ่งแล้วจ้า
เฮ้ย you can see me you can see me อ่ะ หากูเจอไหมอ่ะ กูดำมากเลย
เฮ้ยเหี้ยนี่อย่าเปลี่ยนสีเพื่อซ่อนเนียนอยู่วะ
ไม่ยังไม่เปลี่ยน
ขนาดพี่พี่ยังสีแดงแจ๋เลย
หนูหนูยังเขียวอยู่เหมือนเดิม อ่าฮะ you can see me you can see me โอ้ย can see me can see me
โอ้ย
แค่แล้ว
ไอ้เหี้ยปีนบันไดอยู่ก็โดดมาใส่
โอ้ยพวกกระจอกเอ้ย you can see me พรุ่งนี้ เอ้ย
อืม
ทางนี้ดิว่าหันขวามาดิเฮ้ย
เอ้ยสวัสดีน้อง
เอ้ ย you can see me you can see me เออ
ไอ้เหี้ย
you can see me ผลักเลยผลักเลย
พี่
ผลักได้ด้วยผลักกัน
วิชานินจา วิชานิน
เฮ้ยว่ารวมร่างกันดีกว่าบ้าน
วิชานินจาคาถา เอาไอ้เหี้ยเอาเปลี่ยนสีไม่ได้ช่างแม่ง
อุ้ยรวมร่าง แค่นี้ก็มีเต็มตัวแล้ว
เฮ้ยพี่เนี่ยเมื่อกี้มันมันมีห้างมันเนี่ยในห้างมันเข้าไม่ได้เนี่ยพี่มันไปไล่ในห้าง
เกมอะไรว่าง่ายวะ
ง่ายว่ะมาตามท้ายตามท้ายแล้วไอ้เหี้ยแบบให้เออเนี่ยใครที่แม่งเล่นปลากลัวเก่งๆแล้วแบบไปเล่นแบบปลากลัวเล่นคนเดียวแบบไม่มีเพื่อนเล่นก็มาเล่นแบบนี้ได้เนี่ยเออ
<laughs> รุนระทึกดีว่ะ เออตาสุดท้ายตาสุดท้าย เฮ้ยเออ เฮ้ยฟอนไปเล่น Tower of Hell ดีกว่าหาแมปอัดได้ละ
ตัด
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนจะ
เฮ้ยออกไปไกลๆกูเลยไอ้เหี้ยเอ้ยตาสุดท้ายไอ้เหี้ยนี่เสือกเป็น ด้วยนะ
Can see me you can see
ทุกคนหนีไป
me
ทุกคนหนีไป
เฮ้ยกอริลลาตัวนี้แม่งวิ่งเร็วสุดๆ
สัตว์เอ้ยใครไม่เป็นที่ยังมีเสือกเป็นตอนท้ายตัวอันตรายด้วย
ไอพีไอหนอนดูดโจตัวสีแดงมาแล้วจ้า
ว้าวว้าวว้าว ว้าว ฮึบเฮ้ย
เฮ้ยกลัวดิกลัวดิ
ไอ้เมียมไอ้เมียมไอ้เมียมหนีไอ้เมียม
โอ้ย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 
ฮึบ
ขึ้นอะไรขึ้นอะไร
เอาติดบั๊กอะไรเนี่ยตรงนี้ติดอะไรเนี่ย
อ้าว อุกะอุกะอุกะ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 
ไอพีตรงนี้มันติดอะไรเนี่ย
ไม่รู้แต่หนูจะเอาคนต่อ
มามึงขึ้นมาเลยไอ้เมียม
อุกา
ไอ้เหี้ยไปติดเหี้ยเมื่อกี้นะ เดินหนืดอะมึงเห็นมั้ย
เฮ้ย you can see me you can see me อ่ะ
เรียบร้อย เมื่อกี้มันติดหนืดอะไรวะ พี่พี่พี่ตัวท้ายอยู่ในถ้ำไอ้ตัวท้ายอยู่ในถ้ำ
เออ เฮ้ยมองไม่เห็นกันเหรอ
พี่เดี๋ยวพี่ดักหน้าถ้ำฮะมึงเข้าไปเลย Hello fuck you fuck you shit bitch อืมแปะมาก
ลงไกด์อ่ะ กูต้มใบใบ
เฮ้ยมันหนี อะไร
อ่ะ
เรียบร้อยโอ้ยไอ้ควายใครจะเข้ามาอยู่ในถ้ำกันวะไอ้เหี้ย
easy มัก
กับ part นี้ก็พอแค่นี้ก่อนเนาะก็
มักมักเกม
map map เออ map
easy มักมักเกม
map map อะไรดีแหละไอ้เชี่ย
แบบ เออ Gorilla Tag Professional
อืมสำหรับใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด
นี่ก็ชื่อ map เนาะ
subscribe กันด้วยนะ แล้วก็สามารถไปลง TikTok ได้นะ แล้วก็ทิ้งเครดิตไว้ว่ามาจากช่อง ARTLOTSO สำหรับวันนี้บ๊ายบายจ้า
ใช่แล้วนะก็ bye bye จ้า